โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราพาไปหาหินกันครับ หินที่ใช้เปิดประตูไป craft เบ็ดนะ มีทั้งหมดสี่หินนะครับ อัปเดตเพิ่งมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาหินกันนะครับตอนแรกเนี่ยให้เรามาที่สลิงตรงนี้นะครับ ซึ่งผมบอกไม่ได้จริงๆนะว่ามันอยู่ตรงไหน เพราะว่าอัปเดตเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย ก็เนี่ยเราคงยังไม่จำกันไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ก็ตามในคลิปผมมาเลยก็ได้นะ บริเวณที่มันอยู่มันจะอยู่บนแคมป์ เอ็น พี ซี นั่นแหละครับ ตรงสลิงอะ ทุกคนขึ้นมาเลยนะครับ หรือสังเกตจากตรงประภาคารตรงนี้ก็ได้นะ ที่เป็นไม้ แล้วก็ขึ้นมาครับ มันก็จะเจออยู่ตรงนี้นะ เนี่ยสลิงตรงนี้เลย เราโหนขึ้นไปนะครับนะ ขึ้นไปปุ๊บ นี่จะเจอบ่อตรงนี้ครับ หรือสังเกตง่ายคือบ่อตรงนี้จะเป็นบ่อตกปลา regen นะ ส่วนหินเนี่ยจะอยู่ข้างบนนะครับ ให้เราขึ้นไป อ่าปีนหินขึ้นไปเลยนะ เนี่ยจะเป็นหินตรงนี้นะครับ เงื่อนไขของหินตรงนี้นะคือต้องเป็นสุริยุปราคานะ ส่วนสุริยุปราคากับหินอีกอันเนี่ยจะอยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลย ชิ้นต่อไปเนี่ยให้ทุกคนมาที่หลังเกาะตรงนี้นะ หลังปลา regen นั่นแหละครับ เดินลงมาแล้วก็เลี้ยวขวานิดนึงนะ มันจะมีมันจะมีถ้ำอยู่นะครับ ถ้าเราเดินลงมาเรื่อยๆนะ ตามคลิปผมมาได้เลยนะครับ มันจะอยู่บริเวณนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ สังเกตว่ามันจะมีดอกไม้ข้างบนนะครับ นี่คือสัญลักษณ์นะ เดินลงมาได้เลย เมื่อเราเข้าไปนะครับ เราเจอกับ totem นะครับ กับชิ้นส่วนอันถัดไปนะ แล้วก็มีเบ็ดใหม่ด้วยนะ อ่า totem เนี่ยเราต้องใช้นะครับ ซื้อไว้เยอะๆ ซื้อไว้สักสองอันนะครับ totem เนี่ยเมื่อเรากดใช้แล้วเนี่ย มันจะเป็นสุริยุปราคาครับ เมื่อเป็นสุริยุปราคาแล้วเราจะเก็บชิ้นส่วนข้างบนได้นะครับ ชิ้นส่วนอันถัดไปเนี่ยคือการตกปลานะ บริเวณที่ผมตกได้เนี่ยคือเป็นข้างล่างน้ำตกนะ ถามว่าต้นน้ำตกอยู่ตรงไหนเนี่ย ถ้าทุกคนอยู่แคมป์เนี่ยทุกคนเงยหน้าดูครับ ทุกคนเห็นน้ำตกตกลงมานะ แล้วถ้าทุกคนเดินไปตรงนั้นอ่ะ มันจะมีแบบเป็นเส้นทางสายน้ำลงมา แล้วจะมีน้ำตกอีกอันหนึ่งนะครับ คืออันข้างล่างนั่นแหละ หรืออันนี้นี่แหละครับ ก็ให้เราลงมาอันนี้นะ เพราะว่ามันจะมีน้ำตกสองอัน คืออันข้างบนกับอันข้างล่าง ให้เรามาข้างล่างอันนี้นะ เรามาตกตรงนี้ ระยะเวลาที่ผมใช้ตกไปเนี่ยคือห้านาทีนะ ไม่รู้ว่านานหรือเปล่า อันถัดไปเนี่ยก็อยู่ด้วยกันเลยนะครับ แค่เราต้องมุดลงมานะ เราเจอกับเนี่ยครับไฟตรงนี้นะ ให้เราไปเก็บเลยนะ อันนี้คือ เป็นหาง่ายที่สุดแล้วนะครับ อันนี้ชิ้นนี้ แค่ต้องดำลงมานะครับนะ พอครบแล้วเนี่ยก็ให้เราเข้ามาตรงน้ำตกเลยนะ ก็น้ำตกที่เราตกหาหินนั่นแหละครับ น้ำตกนั่นแหละ ใช้ glider ในการบินมานะ มันจะได้ง่าย เออร่อนครับพูดผิด พอเรามาแล้วเนี่ยเราก็เจอหลุมตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ให้เราเหมือนเป็นเชือกลงไปนะครับ เรากดลงไปเลยนะ ถ้าเราลงไปข้างล่างแล้วเนี่ย เราก็เจอแท่นนี่นะครับ แท่นที่เราต้องเอาหินทั้งสี่มาใส่นะ ซึ่งเดี๋ยวต่อจากนี้คือวิธีการปลดล็อกแล้วนะครับ หลังจากเราใส่หินครบแล้วเนี่ย ให้เราใช้ totem เลยนะครับ totem สุริยุปราคานะ แต่ในคลิปผมเนี่ยคือผมฟลุกได้นะครับ คือผมไม่ได้กดนะ มันขึ้นให้เองเลย ในการแก้ปริศนาเนี่ยคือเราต้องหมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนจนกว่ามันจะเรืองแสงนะ ให้เราสังเกตตรงประตูนะครับ ถ้าเราหมุนหมุนจนถูกเนี่ยประตูจะเรืองแสงนะครับ เรืองแสงแล้วเนี่ยเราก็ให้เพื่อนหมุนต่อนะครับ คือในคลิปเนี่ยคือผมเอา ไอ ดี อีกสอง ไอ ดี เข้ามานะครับ ซึ่งเป็น ไอ ดี ไก่ก็ได้นะ มาช่วยกันทำได้ เพราะว่ามันต้องใช้สี่คนนะครับในการเหยียบนะ ไม่งั้นเนี่ยประตูจะไม่เปิดนะครับ นี่ก็เสร็จเลยนะ ที่เหลือเนี่ยก็เป็นการสำรวจเข้าไปเลยนะ ข้างในเนี่ยก็จะมีจุดตกปลาให้ตกอยู่ แล้วก็มีที่คราฟนะครับ ข้างในอ่ะเดินไปสุดๆเลย ในส่วนของการสรุปอัปเดตเนี่ย เดี๋ยวผมมาสรุปให้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะ วันนี้เนี่ยจะเป็นการหาหินอย่างเดียวนะ แล้วก็สอนเปิดประตู